ความบังเอิญมีจริงไหม หรือทุกเหตุการณ์ในชีวิตถูกล็อกไว้ด้วย ดาว ตั้งแต่ลมหายใจแรก ในโหราศาสตร์สิบ ลัคนา ไม่มีสิ่งใด “เกิดขึ้นโดยบังเอิญ” ทุกดาวที่เดินทุกลัคนาที่ตั้ง คือจังหวะของจักรวาลที่สอดคล้องกับชีวิตมนุษย์อย่างแม่นยำ ฟิสิกส์ควอนตัมพูดถึง ความเป็นไปได้ แต่โหราศาสตร์สิบ ลัคนา มองลึกกว่านั้น มันคือจังหวะของโชคชะตา แม้จะดูเหมือนสุ่ม แต่แท้จริงแล้วคือจังหวะของดาวที่ซิงโครไนซ์กับใจเรา ความคิดเราสั่นสะเทือนดาว และดาวก็กระเพื่อมกลับมาสร้างความเป็นจริง ถ้าคุณเคยเจอเรื่องที่ไม่น่าเกิดขึ้นแต่ดันเกิด นั่นแหละคือสัญญาณจากดวงดาว ที่บอกว่าจักรวาลกำลังสนทนากับคุณ เพราะในจักรวาลนี้ไม่มีความบังเอิญ มีแต่คนที่ยังไม่เห็นแผนที่ของชีวิตตัวเอง โหราศาสตร์สิบ ลัคนา ศาสตร์ที่พาเรากลับไปหาต้นเหตุ ของเรื่องที่ใจยังไม่เข้าใจ เครดิต อ.กฤตพลแสงซื่อ จักรวาลใกล้ตัว โหราศาสตร์สิบลัคนา เมื่อดาวสื่อสารกับมนุษย์ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญ